ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เข้าใจแล้วถ้าเช่นนั้นท่านสามารถให้ข้าหยิบยืมมุกวิญญาณเซียนสักสองถึงสามได้หรือไม่ ข้ายินดีใช้ศิลาเซียนวิถีรังสรรค์สองก้อนเป็นหลักประกัน เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไม่อ้อมค้อมด้วยเขตแดนพลังกาลเวลาระดับสามจะทำให้เขาขยายช่วงเวลาได้มากมายมหาศาล ฉะนั้นการหยิบยืมมุกวิญญาณเซียนเพียงไม่กี่วันก็สมควรทำให้เขามีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว มุกวิญญาณเซียนอยู่กับท่านแม่ข้าข้าไม่สามารถตัดสินใจในเรื่องการหยิบยืมของท่านได้นอกจากนี้มุกวิญญาณเซียนยังมีค่าสูงกว่าศิลาเซียนวิถีรังสรรค์แม่นางไปเผิงกล่าวปฏิเสธด้วยสีหน้าหนักใจขอท่านโปรดเข้าใจ เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้าไม่เป็นไรเอาเป็นว่าท่านบอกตำแหน่งฐานที่มั่นแห่งใหม่ของอสุรกายนาคาเทพก็พอแล้ว เจิ้งเฉาเหรินแค่นเสียงแทรกเจ้าไม่เข้าใจหรือไร แม่นางพักผ่อนเผิงบอกไปแล้วว่าไม่ต้องการให้เจ้าเสี่ยงอันตรายก็สมควรลืมเรื่องนี้ไปได้แล้ว เจ้าไม่ได้เป็นผู้ไร้เทียมทานกระทั่งผู้เชี่ยวชาญถ้าพบเซียนระดับสูงสุดหลายคนยังไม่อาจรอดชีวิตกลับมาได้แล้วจะนับประสาอะไรกับเจ้า พี่ชายเจิ้งพูดถูกจริงอยู่ว่าเจ้าอาจแข็งแกร่งกว่าผู้คนในรุ่นเดียวกันแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเจ้าไร้เทียมทาน หยุดกวนใจแม่นางไปเผิงได้แล้ว ธุระของนางยังไม่เสร็จสิ้น เจิ้งเฉาเหรินและพวกพ้องได้ทีกล่าวตำหนิแต่ยามนี้พวกมันไม่ได้เย่อหยิ่งเหมือนแต่ก่อนสมควรเป็นเพราะพวกมันรู้ว่าเฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งเหนือกว่า พ่อหนุ่มเจ้าลืมเรื่องนี้จะดีกว่า เจ้าโดยสารมาในเรือลำเดียวกับพวกเราก็สมควรรู้ว่าอสุรกายนาคาเทพมีความน่ากลัวเพียงใด ใช่ใช่พวกเราอยู่บนเรือลำเดียวกัน ฉะนั้นเจ้าสมควรรู้ถึงความอันตรายของมันได้อย่างชัดเจน จริงสิ หลายวันที่ผ่านมาพวกเรารวมตัวกันบนด้านฟ้าแต่ไม่มีใครเห็นเจ้าเลยพ่อหนุ่มเจ้านอนพักอยู่ในห้องอย่างนั้นหรือ เจ้าไม่กลัวอสุรกายนาคาเทพบ้างหรือไร การแฝงตัวขึ้นมาของอสุรกายนาคาเทพทำให้ผู้โดยสารทั้งลำเรือต้องหวาดผวาไม่มีใครกล้านอนพักอยู่ในห้องเพียงลำพังเพราะเกรงว่าจะถูกอสุรกายนาคาเทพฆ่าตาย เป็นเพราะข้าได้รับบาดเจ็บจึงต้องนอนพักอยู่ในห้องเฉินเซี่ยงกล่าวอ้ำอึ้งแน่หล่ะว่าเขากำลังปั้นเรื่องหลอกลวงเผอิญข้าถูกอสุรกายนาคาเทพโจมตี ได้ยินเช่นนั้นหลายคนก็ต้องสูดหายใจลึกปรากฏว่าอสุรกายนาคาเทพที่แฝงตัวขึ้นมาบนเรือลอยฟ้าได้โจมตีเฉินเซี่ยงเสียอย่างนั้น แม่นางไปเผิงขมวดคิ้วจ้องมองมาที่เฉินเซี่ยงดูเหมือนนางยังไม่ปักใจเชื่อเสียทีเดียว นายน้อยเฉิน เป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรือ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาล้อเล่น ตอนนี้ท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง สารพิษอสุรกายนาคาเทพมีความอันตรายมาก แม่นางไปเผิงกล่าวด้วยสีหน้ากังวลก่อนจะเดินเข้ามาใกล้เพื่อตรวจดูอาการของเฉินเซี่ยง เจิ้งเฉาเหรินขมวดคิ้วอย่างจับพิรุธครั้นจึงกล่าวน้ำเสียงเย้ยหยันว่าหากมันได้รับสารพิษจริงๆก็สมควรตกตายไปนานแล้วคิดว่าพวกเรารอรับฟังวิธีถอนพิษจอมปลอมจากมันจะดีกว่า มีหรือว่ามันจะถอนพิษได้ ชัดเจนว่ามันกำลังสร้างเรื่องหลอกลวงพวกเราฮ่าฮ่าชายหนุ่มในกลุ่มเจิ้งเฉาเหรินกล่าวเสริม เฉินเซี่ยงเจ้าไม่ควรหลอกลวงแม่นหมั่งปิงปีเช่นนี้เลยจริงๆหรือต้องการให้นางเป็นห่วงในตัวเจ้า แม่นางไปเผิงอย่าได้ฟังคำของมัน ชัดเจนแล้วว่ามันหลอกลวงท่านอยู่ เฉินเซี่ยงกล่าวสวนขึ้นว่าข้าไม่ได้หลอกลวงและไม่ได้บอกว่าตนเองถูกสารพิษข้าต่อสู้กับอสุรกายนาคาเทพและสังหารมันได้อย่างรวดเร็วแต่มันทำให้ข้าบาดเจ็บจึงจำเป็นต้องนอนพักฟื้น เรื่องของเจ้ามันเกินความจริงทุกทีไปห้าห้าหากเจ้าสังหารอสุรกายนาคาเทพได้จริงๆข้ายินดีมอบผลึกจากพันดิหมื่นตานให้เจ้าเป็นรางวัลในฐานะที่เจ้าเป็นวีรบุรุษผู้ขจัดคนชั่วช้า เจิ้งเฉาเหรินหัวเราะเย้ยหยัน แม่นางไปเผิงถอนหายใจก่อนจะกล่าวอย่างจริงจังว่านายน้อยเฉินหากสิ่งที่ท่านกล่าวมาเป็นเรื่องจริงข้าคิดว่าเผ่าพันธุ์อสุรกายเผิงเหยายินดีจะให้ท่านหยิบยืมมุกวิญญาณเซียนเพียงแต่ท่านต้องยืนยันให้ได้ว่าลงมือสังหารอสุรกายนาคาเทพ เฉินเซี่ยงถึงกับใจหล่นเป็นเพราะโอกาสหยิบยืมมุกเซียนวิญญาณลอยมาอยู่ตรงหน้าเขาแล้วแต่ทว่าวานรพิเทพทั้งสามสวาปามอสุรกายนาคาเทพจนเหลือเพียงกระดูกเท่านั้นแล้วเขาจะยืนยันเรื่องนี้ได้อย่างไร เขาไม่ต้องการพลาดโอกาสทองเช่นนี้ไปเลยจริงๆโดยเฉพาะเจิ้งเฉาเหรินพูดว่ามันยินดีมอบผลึกจักรพรรดิให้แก่เขาดังนั้นเขาจะต้องหาทางยืนยันเรื่องนี้ให้จงได้ แม่นางไปเผิงท่านสามารถตรวจสอบและยืนยันกระดูกของอสุรกายนาคาเทพได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามกระดูกอสุรกายนาคาเทพเป็นสิ่งเดียวที่หลงเหลือจากการสวาปามของวานรพิเทพหากไม่สามารถยืนยันได้เขาก็หมดหนทางแล้วจริงๆได้ยินคำถามของเฉินเซี่ยงเจิ้งเฉาเหรินก็สังหรณ์ไม่ดีแล้วในหัวสมองของมันเริ่มคิดแล้วว่าเฉินเซี่ยงอาจจะพูดเรื่องจริง แม่นางไปเผิงพยักหน้าเผ่าพันธุ์อสุรกายเผิงเหยาของพวกเราได้สังหารอสุรกายนาคาเทพเช่นกันแน่นอนว่าพวกเราสามารถยืนยันจากกระดูกของพวกมันได้ ดีมาก เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างยินดีระหว่างนั้นเขาได้ปลดปล่อยเปลวเพลิงเผาหัวกะโหลกอสุรกายนาคาเทพให้เป็นสีดำก่อนจะนำมันออกมาแสดง หลายคนขยับเข้ามามุงดูก่อนจะยืนยันได้ว่ามันคือหัวกะโหลกของอสุรกายนาคาเทพจริงๆนี่คือกะโหลกของอสุรกายนาคาเทพจริงๆทุกคนอย่าเข้าใกล้มากเกินไปเพราะสารพิษที่อาจตกค้างจะสามารถแพร่กระจายในอากาศได้แม่นางไปเผิงกล่าวขึ้นสิ้นเสียงเตือนจากนางผู้คนที่มุงล้อมก็พากันแตกฮือออกห่าง ให้ตายเถอะเจ้าอันธพาลน้อยเจ้าฆ่าอสุรกายนาคาเทพแต่กลับไม่บอกพวกเราเสียอย่างนั้น เจ้ารู้ไหมว่าพวกเราต้องอยู่กันอย่างหวาดผวามาตลอดการเดินทาง หากเจ้าบอกพวกเราเสียตั้งแต่เนิ่นๆพวกเราทุกคนจะได้นอนพักผ่อนอย่างสบายใจไม่ต้องอดหลับอดนอนหลายวันเช่นนั้น มีหน้าเขาเดินลงจากลำเรือด้วยท่าทางผ่อนคลาย เป็นเพราะรู้ว่าอสุรกายนาคาเทพตกตายไปแล้วนั่นเอง เมื่อครู่นายน้อยเจิ้งประกาศว่าจะมอบผลึกจากพันดิหมื่นเตาแก่ข้าข้าไม่ได้ฟังผิดไปใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงหันมองไปยังเจิ้งเฉาเหรินครั้นจึงแสยะยิ้มเยาะนายน้อยเจิ้งเป็นถึงบุตรชายเจ้าเมืองหากพูดออกมาแล้วย่อมไม่คืนคำอย่างแน่นอน บุคคลเย่อหยิ่งอย่างเจิ้งเฉาเหรินย่อมห่วงกังวลเกี่ยวกับชื่อเสียงของตนเป็นที่สุดหากมันไม่มอบผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าตามที่กล่าวก็เห็นทีว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นประเด็นให้ผู้คนพูดถึงไปอีกนาน เจิ้งเฉาเหรินถึงกับพูดอะไรไม่ออกถ้อยคำของเฉินเซี่ยงทำให้มันรู้สึกว่าตนเองกลายเป็นตัวตลกยังไงอย่างนั้น นายน้อยเฉินสมควรมีชิ้นส่วนอื่นๆของอสุรกายนาคาเทพท่านยินดีมอบแก่พวกเราหรือไม่ หากท่านยินดีส่งมอบให้พวกเราเผ่าพันธุ์อสุรกายเผิงเหยาจะเชิญท่านเข้าพักในฐานะแขกผู้มีเกียรติอีกทั้งอาวุโสในเผ่าพันธุ์จะยินดีให้ท่านหยิบยืมมุกวิญญาณเซียนแม่นางไปเผิงกล่าว แน่นอน การต่อสู้กับอสุรกายนาคาเทพของข้าเป็นการเดิมพันในครั้งเดียว ดังนั้นข้าจึงใช้พลังเพลิงระดับสูงสุดเข้าแผดเผาส่งผลให้ชิ้นส่วนที่เหลือเป็นเพียงโครงกระดูกเท่านั้นเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มแต่ต้องบอกเลยว่าร่างกายของอสุรกายนาคาเทพแผดเผาได้ยากมากเพราะหากเป็นผู้เชี่ยวชาญทาบเสียบเซียนระดับกลางทั่วๆไปย่อมต้องถูกฆ่าแผดเผาจนกลายเป็นเพียงเถ้าธุลี ถ้อยคำของเฉินเซี่ยงทำให้หลายคนถึงกับสูดหายใจลึกพวกเขาไม่อาจประเมินได้ว่าพลังเพลิงสามารถแผดเผาผู้เชี่ยวชาญท้าพบเซียนระดับกลางให้เป็นเถ้าธุลีจะต้องมีความรุนแรงเพียงใดถึงจะทำเช่นนั้นได้ พลังเพลิงที่สามารถเอาชนะอสุรกายนาคาเทพได้สมควรเป็นพลังเพลิงที่กล้าแกร่งอย่างแท้จริง แม่นางไปเผิงพยักหน้าดูเหมือนนางรู้เกี่ยวกับอสุรกายนาคาเทพเป็นอย่างดีหลังจากกล่าวจบนางก็นำถุงมือออกมาสวมใส่ก่อนจะนำชิ้นส่วนกะโหลกอสุรกายนาคาเทพเข้าเก็บ นายน้อยเฉินสบายใจได้ข้าจะช่วยให้ท่านได้หยิบยืมมุกวิญญาณเซียนของพวกเราแม่นางไปเผิงกล่าวขึ้นหลังจากได้รับชิ้นส่วนกระดูกจากเฉินเซี่ยง ข้ารู้ว่าแม่นางไปเผิงไม่กลับคำพูด เฉินเซี่ยงกล่าวจบจึงหันมามองเจิ้งเฉาเหรินด้วยสายตาเย้ยหยัน นี่คือผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋ารับไป เจิ้งเฉาเหรินควักผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าโยนให้เฉินเซี่ยงแม้น้ำเสียงและสีหน้าสีหน้าจะเรียบเฉยแต่ในใจมันแทบกระอักเลือดตายเสียให้ได้การสูญเสียผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าให้แก่เฉินเซี่ยงทำให้มันรู้สึกเจ็บปวดใจอย่างยิ่งแต่เมื่อนึกถึงมาเทียนเฉียนที่ต้องสูญเสียศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ไปถึงสองก้อนมันก็พอทำใจได้บ้าง นายน้อยเจิ้งช่างมีน้ำใจเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มขณะที่เจิ้งเฉาเหรินหันหลังและเดินจากไปอย่างรีบเร่ง นายน้อยเฉินโปรดรอสักครู่หลังจากจ่ายเงินชดเชยเรียบร้อยแล้วข้าจะพาท่านไปที่โรงเตี๊ยมเผิงเหยาแม่นางไปเผิงกล่าวไม่รู้ว่าท่านยินดีร่วมทานอาหารกับพวกเราหรือไม่ ถือเป็นเกียรติอย่างสูง เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มยามนี้เขาคิดว่าตนเองมีโอกาสสอบถามถึงตำแหน่งฐานที่มั่นแห่งใหม่ของอสุรกายนาคาเทพจากแม่นางไปเผิงได้สะดวกขึ้น แม่นางไปเผิงเชื้อเชิญเฉินเซี่ยงร่วมทานอาหารด้วยตนเองสิ่งนี้ทำให้หลายคนนึกอิจฉาโดยเฉพาะกลุ่มนายน้อยทั้งหลายที่ยังไม่ได้ไปไหนแน่นอนว่าพวกมันใฝ่ฝันถึงโอกาสนี้มาเนิ่นนานแต่ไม่เคยมีใครได้รับโอกาสเช่นเฉินเซี่ยงเลยสักคน หลังจากแม่นางไปเผิงจ่ายเงินชดเชยให้ผู้คนจนครบแล้ว นางก็เชิญเฉินเซี่ยงขึ้นไปบนเกี้ยวของนางออกเดินทางไปยังโรงเตี๊ยมเผิงเหยา แม่นางไปเผิงท่านไม่ยอมบอกตำแหน่งฐานที่มั่นแห่งใหม่ของอสุรกายนาคาเทพเพราะเกรงว่าข้าจะช่วยเหลือพ่อของท่านได้สำเร็จแล้วจะต้องแต่งงานกับข้าใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงเริ่มการหว่านล้อมทันทีหากเป็นเช่นนั้นท่านไม่จำเป็นต้องกังวลเพราะข้าต้องการเพียงมุกวิญญาณเซียนเท่านั้น แม่นางไปเผิงเม้มริมฝีปากดูเหมือนนางรู้สึกไม่ได้สักเท่าไหร่เนื่องจากชายหนุ่มเบื้องหน้าต้องการเพียงมุกวิญญาณเซียนมากกว่านางเสียอย่างนั้น ชื่อข้าคือไปเผิงฉวนเฟยท่านเรียกข้าว่าฉวนเฟยก็พอแล้ว นางกล่าว ฉวนเฟยช่วยบอกข้าทีว่าฐานที่มั่นแห่งใหม่ของอสุรกายนาคาเทพอยู่ที่ไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาไม่มีทางเลิกราจากเรื่องนี้ไปง่ายๆข้ารับปากแล้วว่าจะช่วยให้ท่านได้หยิบยืมมุกวิญญาณเซียนแม้จะไม่กี่วันแต่คิดว่าท่านจะได้รับประโยชน์อย่างมากมายไปเผิงชวนเฟยกล่าวเสียงขุ่นเล็กน้อยข้าพูดไม่รู้ต่อกี่ครั้งว่าอสุรกายนาคาเทพมีความอันตรายมากทำไมท่านถึงดื้อดึงเช่นนี้ เพราะการหยิบยืมมุกวิญญาณเซียนไม่เพียงพอสำหรับข้า เฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากเอาเถอะหากท่านไม่ยอมบอกข้าจะออกค้นหาด้วยตนเองบางทีข้าอาจช่วยเหลือท่านพ่อท่านกลับมาจริงๆก็ได้ใครจะรู้ แต่เงื่อนเงื่อนไขการตอบแทนจะสิ้นสุดภายในหนึ่งร้อยวันไปเผิงชวนเฟยกล่าวท่านไม่ควรออกค้นหาเพราะมันอันตรายอย่างยิ่งชอชิงว่าแหวนนอนหนูเฟยขอบคุณที่เป็นห่วงความปลอดภัยของข้า ฉะนั้นข้าจะตอบแทนด้วยการช่วยเหลือท่านพ่อท่าน เฉินเซี่ยงกล่าวปนน้ำเสียงหัวเราะเดิมทีข้าต้องการรับรางวัลเป็นมุกวิญญาณเซียนแต่ต้องบอกเลยว่าท่านงดงามอย่างไร้ที่ติปีกคู่นั้นทำให้ท่านดูคล้ายนางฟ้าจากสวงสวรรค์ก็มีปานแน่นอนว่ามันทำให้ข้าต้องเปลี่ยนใจ ไปเผิงชวนเฟยพลันชะงักสีหน้าเมื่อแก้มผ่องเริ่มเจือสีแดงนางจึงก้มหน้าหลบสายตา เอาเถอะข้ารู้ว่าท่านไม่เต็มใจจะแต่งงานกับข้า ฉะนั้นข้าจะช่วยเหลือพ่อของท่านและเลือกรับมุกวิญญาณเซียนก็แล้วกันเฉินเซี่ยงกล่าวเขาจะพยายามหว่านล้อมและหลอกล่อต่างๆนานาจนกว่าไปเผิงชวนเฟยจะยอมบอกตำแหน่งฐานที่มั่นอสุรกายนาคาเทพแห่งใหม่ ไม่ใช่อย่างนั้น นายน้อยเฉินกำลังเข้าใจผิด ไปเผิงชวนเฟยกล่าวขึ้นราวกับต้องการแก้ต่างข้าไม่ต้องการให้ท่านจดจ่ออยู่กับเรื่องนี้มากเกินไป ในอนาคตข้ามีโอกาสได้ใช้งานมุกวิญญาณเซียนมากขึ้นข้าสามารถให้ท่านหยิบยืมได้ฟรีๆ ยิ่งท่านพูดแบบนี้ข้ายิ่งต้องออกไปตามหาพวกมันและช่วยเหลือพ่อของท่านให้ได้เฉินเซี่ยงยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ไปเผิงชวนเฟยแค่นเสียงเบาๆแล้วจึงเบือนหน้าหนี เฉินเซี่ยงเห็นเช่นนั้นก็ไม่กล่าวอะไรต่อเพียงเอนหลังพิงพนักแล้วจึงผิวปากอย่างสบายใจ แม่นางไปเผิงจิตใจดีเสียจริงเชียวข้าอยากให้นางมาอยู่กับพวกเราจริงๆหลงเสวียอีกล่าวด้วยรอยยิ้ม เฉินเซี่ยงไม่ได้โต้ตอบเหลงสวีเขายังคงผิวปากพร้อมมองสำรวจความงดงามของไปเผิงชวนเฟยไปเรื่อยๆมองจากด้านข้างท่านงดงามมากจริงๆหรือท่านจงใจให้ข้าชื่นชมความงดงามของท่าน เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น รู้ตัวไหมว่าท่านเป็นคนที่น่ารำคาญอย่างยิ่ง ไปเผิงชวนเฟยกล่าวขึ้นน้ำเสียงนั้นแตกในลำคอดูเหมือนนางพยายามระงับอารมณ์เดือด เอาถ้าเช่นนั้นท่านชวนข้าร่วมทานอาหารทำไมกัน เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะ ไปเผิงชวนเฟยไม่นึกเลยว่าเมื่ออยู่กับเฉินเซี่ยงเพียงลำพังเขาจะกลายเป็นคนพาลขนาดนี้ผิดไปจากครั้งที่อยู่ในคฤหาสน์เจ้าเมืองเป็นคนละคนก็ว่าได้ หากท่านยังกวนประสาทข้าไม่เลิกเงื่อนไขทั้งหมดเป็นอันเลิกกันไปเผิงชวนเฟยกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง ก็ได้ได้ก็ได้แบร่ เฉินเซี่ยงกล่าวแต่ยังมีแลบลิ้นทิ้งท้ายชอชิงว่าแหวนนอนหนูเฟยเผ่าพันธุ์อสุรกายเผิงเหยาต่อสู้กับอสุรกายนาคาเทพอยู่บ่อยครั้งก็สมควรมีสมาชิกที่กำลังบาดเจ็บจากสารพิษใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาไม่หวาดกลัวอสุรกายนาคาเทพเพราะมีเม็ดยาสารพิษจึงสงสัยว่าอสุรกายเผิงเหยาใช้วิธีใดในการจัดการกับสารพิษ ใช่ท่านถามเรื่องนี้ทำไมหรือ ไปเผิงชวนเฟยกล่าวถามครั้นจึงฉุกคิดได้ว่าเฉินเซี่ยงเคยต่อสู้กับอสุรกายนาคาเทพอีกทั้งยังเพิ่งส่งมอบชิ้นส่วนกระดูกให้แก่นางยะ อย่าบอกนะว่าท่านได้รับสารพิษ ประโยคหลังนางกล่าวด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ไม่ใช่อย่างนั้น เฉินเซี่ยงผายมืออย่างเร่งรีบ ค่อยอย่างชั่วข้าตกใจแทบแย่นางโพล่งออกมาอย่างโล่งอก ขอบคุณที่เป็นห่วงข้า เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าถามเช่นนี้เพราะอยากรู้ว่าอาการพิษเป็นอย่างไร นอกจากนี้ข้าต้องการรู้ว่าพวกท่านจัดการกับสารพิษด้วยวิธีใด ไปเผิงชวนเฟยส่ายหัวช้าๆเป็นเรื่องยากที่จะขับถอนสารพิษอสุรกายนาคาเทพได้ปัจจุบันสมาชิกอสุรกายเผิงเหยาที่ถูกเล่นงานด้วยสารพิษจะถูกส่งตัวเข้าสู่โลงน้ำแข็ง ชวนเฟยช่วยตอบข้ามาตามตรงก่อนท่านรู้ตำแหน่งฐานที่มั่นแห่งใหม่ของอสุรกายนาคาเทพหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างจริงจัง ข้ารู้เพียงภูมิภาคของที่ตั้งเท่านั้นแต่ไม่สามารถระบุตำแหน่งที่ชัดเจนได้ไปเผิงชวนเฟยกล่าวท่านเลิกคิดไปได้เลยเพราะข้าจะไม่บอกท่าน หรือจะเอาอย่างนี้ ท่านพาข้าไปที่โลงน้ำแข็งข้าจะช่วยถอนพิษให้กับสมาชิกอสุรกายเผิงเหยาเมื่อข้าทำสำเร็จท่านจะต้องบอกภูมิภาคของฐานที่มั่นเป็นการแลกเปลี่ยนเฉินเซี่ยงกล่าว ท่านสามารถถอนพิษได้จริงหรือ ท่านทำได้อย่างไร ไปเผิงชวนเฟยกล่าวถามอย่างเร่งรีบนางไม่คิดว่าเฉินเซี่ยงพูดล้อเล่นเพราะเห็นชัดว่าเฉินเซี่ยงคือบุคคลที่ลึกลับอย่างยิ่งแม้จะเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญท้าภพเซียนระดับต้น แต่ก็สามารถเอาชนะหมาเทียนเฉียงในขอบเขตท้าภพเซียนระดับสูงได้ที่สำคัญเขาสังหารอสุรกายนาคาเทพมาแล้วหากเขามีวิธีขับถอนสารพิษจริงๆก็ไม่มีอะไรให้ต้องแปลกใจไปมากกว่านี้ เป็นเม็ดยาถอนพิษ กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงนำเม็ดยาสีเขียวสดออกมานี่คือเม็ดยาถอนพิษอสุรกายนาคาเทพหากท่านยังไม่เชื่อข้าสามารถทดสอบได้ทันที ท่านท่านเป็นปรมาจารย์วิธีปรุงยาอย่างนั้นหรือ แล้วจะทดสอบกันอย่างไร ไปเผิงชวนเฟยกล่าวถามด้วยสีหน้าประหลาดใจ ต้องทราบด้วยว่าพงไพรอสุรกายศักดิ์สิทธิ์มีปรมาจารย์วิถีปรุงยาไม่มากนักกระทั่งเมืองเซียนศักดิ์ที่เป็นเมืองของมนุษย์ก็ยังมีปรมาจารย์วิถีปรุงยาเพียงไม่กี่คนและเป็นที่แน่นอนว่าปรมาจารย์วิถีปรุงยาเหล่านั้นล้วนประจำอยู่ในขุมกำลังต่างๆโดยมีสถานะสูงส่ง เมื่อได้เห็นหนูกลืนสวรรค์กลายร่างเป็นมนุษย์หนูต่อหน้าต่อตาไปเผิงฉวนเฟยก็ยืนงงเป็นไก่ตาแตกนางไม่เคยพบเห็นผู้ใดมีทักษะและวิธีการมากมายเช่นนี้มาก่อนเลยจริงๆแล้วเขาจะไม่ตายหรอกหรือ ไปเผิงฉวนเฟยห่วงกังวลถึงความปลอดภัยของมนุษย์หนู ข้ารับรองว่ามันจะไม่ตายเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มท่านทำตามที่ข้าบอกก่อนแล้วกันหากยืนยันถึงประสิทธิ์ของเม็ดยาถอนพิษได้ท่านก็พาข้าไปรักษาสมาชิกที่ได้รับสารพิษ แม้นางจะช่วยให้เขาได้หยิบยืมมุกวิญญาณเซียนแต่เขายังไม่พอใจจนกว่าจะได้ครอบครองเป็นของตนเอง ไปเผิงฉวนเฟยต้องสับสนมึนงงกับบุคลิกของเฉินเซี่ยงเนื่องจากบางเวลาเขาดูมีหลักการและน่าเชื่อถือแต่บางเวลาเขาก็เป็นจอมกะล่อนจนไม่น่าไว้วางใจ ท่านสามารถช่วยท่านพ่อข้าได้จริงหรือ ไปเผิงฉวนเฟยกล่าวถาม หากข้าตอบว่าจริงท่านจะเชื่อข้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงถอนหายใจเฮ้ออพูดไปท่านก็ไม่เชื่อข้าอยู่ดี เข้าใจแล้วข้าจะเชื่อท่าน แต่ก่อนอื่นข้าจะต้องยืนยันในประสิทธิภาพของเม็ดยาถอนพิษไปเผิงชวนเฟยกล่าวท่านแน่ใจนะว่าเขาจะไม่ตาย เมื่อครู่ข้าพูดไปแล้วเอาเป็นว่าท่านสบายใจได้ เฉินเซี่ยงกล่าวท่านรีบๆส่งกระดูกอสุรกายนาคาเทพให้มันเสียทีเถอะ ไปเผิงฉวนเฟยพยักหน้าแล้วจึงนำชิ้นส่วนกระดูกออกมาทางด้านเฉินเซี่ยงก็ควบคุมให้มนุษย์หนูกินชิ้นส่วนกระดูกทันที เพียงไม่นานผิวพรรณของมนุษย์หนูก็เริ่มหมองคล้ำครั้นจึงปรากฏปราณพลังสีดำเอ่อล้นออกมาจากผิวหนัง เร็วเข้าเขาได้รับสารพิษแล้วที่สำคัญอาการพิษมีความร้ายแรงมาก ไปเผิงชวนเฟยกล่าวอย่างตื่นตระหนกระหว่างนั้นนางได้ควบแน่นพลังน้ำแข็งเตรียมพร้อมหากเฉินเซี่ยงลงมือไม่ทันการนางจะใช้พลังน้ำแข็งเข้าแช่ร่างมนุษย์หนูเพื่อรักษาพลังชีวิตเอาไว้ เฉินเซี่ยงควบคุมให้มนุษย์หนูกลืนเม็ดยาถอนพิษและแล้วผิวหนังของมนุษย์หนูจึงกลับคืนสีเดิมอย่างช้าๆเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าสารพิษกำลังถูกขจัดเห็นเช่นนั้นไปเผิงฉวนเฟยก็ต้องยืนนิ่งงันด้วยอาการตกตะลึง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ